สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ เออน้ำตอนนี้นะครับก็ ผมใช้น้ำมันนะครับ ก็คือเติมปั๊ม พี ที ยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันถึง E พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนปั๊มลองเติมปั๊มอื่นดูนะครับ ก็คืออ่าระยะทางที่ผมขับจากบ้านนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบกว่าโลนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ กว่าหรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ กว่านะครับ ตอนนี้ระยะทางก็อยู่ประมาณอ่าสามร้อยกว่าๆนะครับ ก็นะครับ อันนี้คือน้ำมันหนึ่งถังนะครับ ที่ผมไปอัดอยู่ตรงนางรองนะครับ ก็คือปั๊ม พี ที น่าจะอัดไม่ไม่เต็ม steam นะครับ ก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกอะครับ พี ที น้ำมัน บี เจ็ด เขาอะฟองมันจะเยอะนะครับ ฟองจะเยอะมากนะครับ อันนี้ผมลากจนถึง E เลยนะครับ เพราะผมเข้ากรุงเทพมหานครเนาะ ก็เลยพยายามหาปั๊มนะครับ หาปั๊มก็เลย search ดูมันเจอปั๊มเอสโซที่มันใกล้สุดนะครับ ตามจริงมี พี ที ตั้งแต่อยู่นู่นละ แต่พอดีก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนดูนะครับ อยากจะลองเปลี่ยนดู เพราะว่าอ่าเราใช้ พี ที เนี่ยผมก็คือราคาน้ำมันมันมันโดดไงฮะ โดดโดดเกินนะครับ เพราะวันนี้ก็ขึ้นสามสิบนะครับ ขึ้นสามสิบ ผมก็พยายามอ่าหาปั๊มที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ บางคนบอกเทคโนโลยีของ พี ที มันห่วยแตก ถ้ามันห่วยแตกจริงอ่ะ รถบรรทุกก็จะใช้ทำไมอ่ะ บางคนเขาเขาก็ใช้อ่ะ ให้ทำไง เขาก็ใช้นะครับ มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะ แต่เทคโนโลยีที่ผมก็อยากเติมนะ ไอ้ Caltex แต่ตอนนี้ Caltex ก็ขึ้นนะครับ ช่วงที่เอ่อน้ำมันยี่สิบ ยี่สิบบาทอ่ะ ผมไม่ค่อยเกี่ยงหรอกนะครับ ใครก็ไม่เกี่ยงอ่ะ ปั๊มไหนก็ไม่เกี่ยงกันหรอกนะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็ไม่มีใครเกี่ยงนะไม่มีใครเกี่ยงสักคนหรอก เขาพยายามแบบเอออยากได้ปั๊มที่ดีที่สุดเติมกันนะ ปั๊มเชลก็อยากเติมครับ แต่บอกบอกเลยว่าตอนนี้น้ำมันราคาเชลมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าเพื่อนนะครับ ก็คือยี่สิบห้าสตางค์อ่าเดี๋ยวนะไม่ใช่ยี่สิบห้าสิสามสิบ สามสิบกว่านะครับสามสิบนิดๆตอนนี้ผมถึงโค้งลงปูนแล้วนะครับ แต่นิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไหลฮะ แล้วก็พยายามส่งเอา ตรงนี้ก็สำหรับคนไหนที่ อ่าไม่ค่อยได้ขับรถมาเส้นนี้ก็ จะพยายาม แตะเบรกในโค้ง นะครับ วิธีแนะนำของผมก็คือการค่อยๆเลี้ยงเบรกเอา นะครับจะช่วย safety ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ส่งคันเร่งเข้าไป นะเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยผมถึงโรงปูนพอดีเลย นะครับแต่ก่อนผมมาจากสุรินทร์ก็ น้ำมันคันเก่าเนาะเป็นเชฟโรเลตตาสองชั้น ก็มาเติมที่นี่นะครับมาเติมที่นี่ แล้วแต่อารมณ์เขาบางครั้งเขาก็เออผมเคยลากลากไกลสุดก็คือกรุงเทพมหานคร เอาแบบติ๊กติ๊กอย่างเงี้ยแหละครับนะครับแต่โตโยต้ามัน อ่าคือมันมัน limit ของมันแล้วแหละนะครับเพราะว่าผมก็คือขีดครึ่ง นะครับ อ่าเขาเรียกว่าล็อกครึ่งล็อกครึ่งผมเหลืออยู่น้ำมันอยู่ประมาณล็อกครึ่ง ก็ขับความเร็ว อยู่ที่ร้อยร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสาม ร้อยสี่ร้อยห้า นะครับ แต่ถ้าเดินทางปกติผมก็ยืนพื้นประมาณสักร้อยยี่สิบตามมาตรวัด นะครับ ก็ได้น้ำมันประมาณนี้ เอฟ ซี บางคนเขาแต่ผมเคยทำได้สถิติสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับตอนติ๊กเตือนนะผมไม่ได้ทำถึง E ด้วย นะครับใส่ E เพิ่งเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งแรกแหละที่ที่ที่ตกลง E น้อยมากที่ผมจะขับรถจนถึงจนถึง E เนี่ยน้อย นะครับก่อนถึง E หรือปั๊มติ๊กเตือนผมก็เติมละ นะทุกครั้งที่ผมทำ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงให้ดูแต่รอบนี้ผมไม่ได้อัดน้ำมันเต็มถังนะครับก็เอาแค่พอเติมเข้ากรุงเทพได้ก่อน นะครับส่วน อ่าพอไปถึงกรุงเทพแล้วเราค่อยไปอัดกันอีกทีหนึ่งนะครับปั๊มที่ไม่ค่อยอัดน้ำมันให้เลยก็คือเอสโซ ไม่ค่อยอัดเพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันพวกพม่าไม่ค่อยอัดให้ นะครับแต่ถ้าเป็นแบบปั๊มพีทีปั๊มคนไทยอ่ะ ถ้าพนักงานเหลืออยู่สองคนอ่ะ เออ เราได้เติมเอง อันนี้คือเออใช่จริง แล้วแต่บางสาขานะบางสาขาก็ก็อัดให้นะสำหรับเอสโซแต่เอสโซบางสาขาก็ไม่อัดให้ มาเติมจากสามสิบเอาแค่พอเต็มเม็ดก็ กูไปละ อะไรประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้เวลาตีสี่ยี่สิบแปดนาที ก็พยายามหาปั๊มนะครับ เติมเติมน้ำมันก่อน เอาก็เห็นว่ามีเอสโซใกล้ๆนะทำไม มันไปไหนอะ <laughs> หาไม่เจออีกแล้ว ผมพยายามจะเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงรถไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันถึงเป้าหมายใกล้ที่สุดนะ อ่ะพูดถึงเรื่องน้ำมันกันก่อนนะครับน้ำมันก็จะมี เชลเนาะที่ผมเคยใช้นะครับเชลปตทแต่ก่อนบีโก้นะครับบีโก้รถพ่อผมนะครับที่ขายไปแล้ว ก็ลองเติมระหว่างปตท พีที อ่าปตทกับเชลปรากฏว่าน้ำมันเชลอ่ะ วิ่งได้มากกว่าปตทอยู่ประมาณยี่สิบกิโล ในราคาเท่ากันนะ ในราคาเท่ากันอ่าโอเคเจอ พี ที ละ เนี่ยผมได้เติมตรงนี้แหละครับลงปูนเนี่ยเจอละ นะครับยังเปิดอยู่ก็เติมเอา นะครับเดี๋ยวผมจะดูราคาเชลก่อนถ้าราคาเชลมัน มันไม่โดดมากที่นี่ไม่โดดก็จะเติมเพราะว่า นั่นคันนี้เคยเติมเชลอยู่ครั้งสองครั้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดตอนที่เป็น บี สิบ น้ำมันของเชลอะเติม บี สิบ นะครับ อันนี้ลดลงมาเลยที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดอันนี้สิบเอ็ด ห่างกันสามสิบตังค์อ่ะ <laughs> เออห่างกันสามสิบตังค์ ตอนแรกว่าจะเติมเอสโซนะครับ โอ้สิบหก เออเว้ยแปลกว่ะ สิบหกตังค์ ไม่เติมฮะ ไปต่อ หมื่นปตทสิบเอ็ด อ่า พีที ห่างกันห้าสตางค์ เออ เชล ห่างกันสามสิบ เออ ผมงงนะปั๊มสามปั๊มอ่ะมันอยู่ด้วยกัน เชลอ่ะแพงกว่าแพงแพงกว่าเพื่อนแต่ว่า พี ที ทำไมขึ้นมาห้าสตางค์ พนักงานมันบวกผิดหรือเปล่า เออ มันมันเป็นข้อแปลกๆอยู่นะ มีนะครับเดี๋ยวลองลากไปอีกสักหน่อยนะครับมันก็คงจะ เจอปั๊มที่เรา พอที่จะรับมันได้ นะครับเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ อ่า หน้าปั๊มอ่ะมันจะปรับราคาขึ้นสำหรับเอสโซ นะครับ ยังไม่ปรับราคาขึ้นนะครับ ก็พอที่จะเติมน้ำมันได้อยู่ แต่เมื่อกี้ผมเห็น พี ที แล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ มันห่างกันห้าสตางค์ สำหรับผมสำหรับคนบางคนก็เอ้ยซีเรียสนะ ค่าสตางค์กูก็มีค่านะเว้ย ห้าสตางค์กูมีค่านะ แต่น้ำมันแปดร้อย เออเติมน้ำมันแปดร้อยห่างกันตั้งห้าสตางค์บางคนบอกว่าไม่ซีเรียสเติมไปเถอะห้าสตางค์ เฮ้ยอย่างน้อยมันต้องให้มาตรฐานเท่ากันดิ นะครับ ใครจะซีเรียสไม่ซีเรียสผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับผมผม ผมก็ถือว่าผมซีเรียสอยู่นะครับในระดับหนึ่ง ตรงที่ว่าทำไมราคาน้ำมันสามปั๊มไม่ตรงกันอาจจะเป็นคนเรื่องมากก็ได้ นะครับอาจจะเป็นคนเรื่องมากก็ได้ ผมเองก็คือเราเป็นผู้ใช้อ่ะ เราต้องการ ปั๊มน้ำมันที่เออมันสมเหตุสมผลพอ ไม่ใช่ อ่าราคา พี ที กรุงเทพนะ เท่ากันเลย อ่าถ้าเป็นดีเซลนะ บางจาก พี ที ปตทราคาเหมือนกันหมด สามสิบสี่บาทเก้าสิบห้าสตางค์บวกของอันนี้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ห้า ห้าสตางค์ นะครับ บวกอันนี้ไปห้าสตางค์ อ่าเจอปั๊มเอสโซแล้วนะเดี๋ยวผมจะเติมที่เอสโซนี่แหละนะครับเอสโซ ดูราคาก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับวันนี้มันขึ้นอีกเป็นสามสิบตังค์ ก็ต้องเวลาเติมก็ระมัดระวังนิดนึง นะครับว่าใช่ราคานี้ไหม อ่าแสดงว่าขึ้นแล้ว เนี่ยขึ้นแล้วครับ ดีเซลไม่บอกราคาผมจะเติมทำไม ถูกไหมครับ เออดีเซลไม่บอกราคา ผมไม่เติมครับ ผมไม่เสี่ยง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าราคาน้ำมันเท่าไหร่ เพราะว่า ทุกปั๊มอ่ะ เวลามันจะขึ้นอ่ะ มันไม่ค่อยชอบบอกลูกค้าหรอก นะครับตอนนี้ผมก็ไม่มีไม่มีการแจ้งการอะไร ทำให้แบบ เราไม่สามารถประมาณได้เลยว่าเออปั๊มนี้มันจะขึ้นเมื่อไหร่ผมใช้วิธีการดูเว็บไซต์ที่เป็น รายงานน้ำมันโดยตรง นะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าเออปั๊ม ปั๊มสามปั๊มเนี่ย ไอ้ปั๊มทั้งหมดที่ในประเทศไทยที่ขายอยู่อ่ะมีราคาเท่าไหร่บ้าง นะครับก็ใช้แบบวิธีอย่างนั้น นะครับ ก็สามารถรู้ได้ว่าเออน้ำมันเนี่ย ราคาเนี่ยมันเท่าไหร่ นะครับ เว็บไซต์ก็จะเป็น อี พี อี พี อ่า ผมจะอ่านชื่อเต็มผมอ่านไม่ถูกเนาะไม่รู้จะอ่านอ่ะเอางี้เป็นเว็บไซต์ของ อี พี พี โอ เป็นตัวตัวย่อ จะไปอ่านให้ถ้าผู้ฟังอ่านเลยก็เดี๋ยวมันจะผิดอีก นะครับสะกดให้ฟังเลยเว็บไซต์นี้ผมก็ คือมาจะรายงานทุกทุกวันผมก็พยายามจะดูนะครับอย่างเช่นปั๊มไหนที่ก่อนที่ผมจะเดินทางอ่ะทุกปั๊มแม่งราคาเท่ากันหมด แต่พอผมเดินทางปุ๊บ ราคาน้ำมันขึ้น ปั๊มที่ต้องการจะเติมอย่างเอสโซอย่าง พีอ่าอย่าง คาเท็กซ์แล้วก็อย่างเชล อยากเติมไง ขึ้น ซะงั้น ผมบอกเออดีเนาะ ไอ้ปั๊มที่เราอยากเติมขึ้นหมด ไอ้ปั๊มไหนที่ เรา เติมเติมประจำก็จริงแต่ว่าคือนานๆเติมที ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นอ่ะเพราะว่าสามปั๊มนี้มันคุมโดยรัฐบาล ด้วยนะครับ ส่วนอีกสามปั๊มที่เป็นปั๊มที่น้ำมันดีที่สุด โอเคที่สุดเป็นปั๊มของ เครือของต่างประเทศหรือปั๊มของเอกชนซึ่งไม่สามารถคุมราคาดีเซลได้นะครับขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่อารมณ์เขา นะครับเพราะว่าถ้าจะขายต่างเอกชนนะถ้าจะขายต่ำกว่าราคา มันก็ทำได้นะครับแต่ว่า มันก็ต้องเป็นไปตามกลไกของ ของประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ราคาดีเซลค่อนข้างที่จะแพง ทำให้พวกเราต้องใช้น้ำมัน ราคาแพงขึ้นด้วยภาษีด้วยกำแพงอะไรต่างๆการบริหารจัดการนะครับการบริหารจัดการของรัฐบาลชุดนี้ผมยังมองว่า เออทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่โครงการบางโครงการผมผมก็พยายามจะเห็นด้วย แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า บางโครงการอ่ะมันถึงประชาชนจริง บางโครงการมันไม่ถึงครับ บางโครงการไม่ถึงกับประชาชน บางโครงการ ก็ ขูดเลือดขูดเนื้อประชาชนก็มี นะครับอย่างเช่นกรณีของแคป อ่าพูดถึงเรื่องราคาน้ำมันนะมันสอดคล้องกันหมดเลยนะ กรณีของแคป เออประชาชนมีเงินซื้ออยู่แค่เนี้ย จะไปให้เขาไม่นั่งแคปมันเป็นมันใช่ครับ คือตามกฎหมายอ่ะมันแคปมันนั่งไม่ได้มันสำหรับบรรทุกของ แต่ถามว่าเนี่ยอย่างผมเนี่ยบรรทุกของด้านหลังนะครับผมก็บรรทุกของนะครับ ด้านหลังผมใส่ของใส่อะไรใส่พวกข้าวสงข้าวสารพวก อ่าสัมภาระส่วนตัว แต่ว่า เอาถ้าเกิดมันต้อง มันต้องบรรทุกอ่ะ ให้ทำไง ก็ต้อง จำใจต้องบรรทุก แล้วให้ไปติดบงติดเบลผมไม่ติดนะ ครั้งแรกที่ ออกกฎหมายนี่มา แล้วก็พยายามหาข้อยกเว้น นะครับ เออติดเบลบ้างติดอะไรบ้าง ผม เกือบติด สุดท้ายเขาบอกว่าเออมีข้อยกเว้นให้ นะครับมีข้อยกเว้นให้ก็โอเคครับ พอที่จะรับได้ โอ้แสดงว่ามันปรับขึ้นแล้วครับพี่น้อง ไม่ทันแล้วครับตีห้า ปกติมันจะไม่ปรับเร็วขนาดนี้เพราะว่าราคาน้ำมันมีผลตอนตีห้านะครับ แต่รอบนี้มันปรับ เออก็ไม่เป็นไรช่างหัวมันเถอะ ก็ค่อยคานคานเต่าไป วิ่งความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะก็สามารถทำให้เราไปได้ไกลพอสมควรอยู่นะครับหลายๆคนสมาชิกหลายๆคนก็ลากต่ำกว่า E ทั้งนั้นอ่ะ อ้าวไม่เกิน ขับไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผมก็รีบนะเพราะว่าตอนเช้าผมทำงานไง <coughs> มันก็พอไปได้อยู่แต่คานเต่า หนักมากก็ไม่ดีนะครับแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน นะครับอ่า เมื่อกี้พูดถึงเรื่องรถแคปใช่ไหมฮะรถแคปเนี่ยคือถ้าเราซื้อ ซื้อมาเนี่ยบางคนมีเงินอยู่แค่เนี้ยอย่างที่ผมเคยเคยเกริ่นไปก่อนหน้านู้นแล้วอะ มีเงินอยู่แค่เนี้ย มีกำลังทรัพย์อยู่แค่เนี้ยก็จะซื้อแค่เนี้ย พอใจซื้อแค่นี้ ให้ทำไง จะให้ไปซื้อสี่ประตู แคปรีโวเท่าที่เท่าที่มีคอม เอฟ ซี คอมเมนต์มาก็ก็แพงอยู่นะเอาเรื่องอยู่ สองสามพันมั้งสามพันกว่ากับสี่พันอะ นี่ขนาดขนาดสี่ประตูสองจุดสี่นะ ไม่รวมสองแปดนะครับสองแปดแพงกว่านี้ คือมันคิดไปตาม ซี ซี อ่ะมันต้องไปดู rate ซี ซี ของมันแล้วก็ไปดูว่าอ่าใน rate นี้ใน range ใน range นี้หรือใน ในในใน ซี ซี ขนาดเนี้ย คิดภาษีเท่าไหร่ นะครับแล้วก็คูณด้วยที่อ่าบวกด้วยที่นั่งอะไรของเขาอ่ะ นะครับ ก็มาเป็นภาษี หนึ่งปีที่เราต้องเสีย นะครับ หนึ่งปีที่เราต้องเสีย อย่างรถคันนี้อย่างรถผมอ่ะหนึ่งสามห้าศูนย์นะ หนึ่งสามห้าศูนย์แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สำหรับดีโวแต่ถ้าเป็นหนึ่งจุดเก้าภาษีก็ประมาณ หนึ่งศูนย์หรือไม่ก็ ก็หนึ่งจุดเก้าอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนสองสี่อ่ะก็คิดว่าน่าจะลบกันประมาณสัก เท่าๆกับรถรถตัวเตี้ย ตัวเตี้ยของโตโยต้านะหรือไม่ก็อาจจะต่ำกว่า นะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์หน่อยให้ เอฟ ซี คนที่ เอ่อเขาซื้อรถ แล้วเขา มีรถนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อย นะครับในของ หนึ่งจุดเก้า นะ สองส่วนสองสี่อ่ะผมตอบแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่ประตูก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย ผมไม่แน่ใจนะผมจำได้แต่เฉพาะตัวเลขแคปนะครับจำได้แต่เฉพาะตัวเลขแคปเพราะว่าอ่าพ่อออกตัวเตี้ยลูกออกตัวสูงมันก็จะ จะบอกกันได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสี่ประตูผมไม่แน่ใจก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่าที่เท่าที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะแต่ผมก็จำตัวเลขไม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน นะครับก็ประมาณ สองพัน กว่าหรือ สามพัน หรือ สามพัน กว่านี่แหละผมไม่ขอตอบไปอ่านดูกันแล้วกัน นะครับ สรุปแล้ว ขับไปเรื่อยครับ ไปหาปั๊มหน้าเอาแต่ก็เสี่ยงดวงนะครับเสี่ยงว่าน้ำมันจะเกลี้ยงถัง นะครับ แต่ถามว่ามันยังวิ่งได้ไหมก็ยังวิ่งได้ครับถ้าความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไงก็วิ่งได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่สระบุรีก็ห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกว่าโล ก็ต้องทำใจอะฮะน้ำมันไม่มี แล้วผมก็ไม่ดันไม่เติมด้วยเพราะว่าผมสงสัยปั๊มเมื่อกี้ นะครับควรจะเป็นเลขหนึ่งแต่ดันกลายเป็นเลขหกซะงั้น ก็สำหรับผมผมอาจจะเรื่องมากแต่สำหรับใครที่ไม่เรื่องมากก็เติม นะครับ แต่ก็อยากจะให้ ทุกท่านดูว่า แต่ละปั๊มนั้นเป็นยังไงนะครับราคาน้ำมันดีไหม น้ำมันโอเคไหมนะครับถ้าไม่โอเคก็ มาบอกกล่าวกันนะครับใครเติมปั๊มไหนคอมเมนต์เข้ามาครับ แล้วแล้วก็ลองตรวจความรู้สึกของตัวเองว่า เมื่อเติมเสร็จแล้วความรู้สึกนั้นเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือเป็นเรื่องประสบการณ์ชีวิตหรือประสบการณ์อะไรก็ตามเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ